สุดท้ายเสียท่าที่ท้ายเกม แข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดพ่ายโยโกฮาม่าเอฟมารินอส 0-1 จบเส้นทาง AFC Champions ลีกสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาระดีกีฬาดังครับ เรียกได้ว่าเสียท่าแบบน่าเสียดายสำหรับพลพรรคแข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดยอดทีมจากไทยลีกของเรานะครับ ที่วันนี้มาเยือนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสรองแชมป์เจลีก1ญี่ปุ่นถึงถิ่นอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมโยโกฮาม่าโดยนัดแรกเสมอกันมาแบบช็อกซีนีมาโปรแกรมทอง แข้งเทพแบงค็อกยูไนเต็ดตามตีเสมอโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทั้งที่โดนนำไป 0-2 ในครึ่งแรกวันนี้ครับทรูแบงคอกครับลงสนามในระบบ 4-2-3-1 ให้ปฏิวัติคำไหมเฝ้าเสาพีรพัฒน์โนชชัยยา เอเวอร์ตัน มานูเอลทอมเบีย เนติพงษ์เสลนนท์ทศวรรษลิมวันเสถียร ธีรเทพป้อมพันธ์ปกเกล้าอนันต์รุ่งรัตน์ภูมิจันทึก วิลเลนโมตา มามูดดาฮัสฮาส่วนทางด้านเจ้าถิ่นครับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสวันนี้ส่งวิลเลียมป๊อป เอดูดาโอ ทาคุมิ คามิจิมะ เรนคาโตะ ไทกิวาตานาเบะ โคตะวาตานาเบะ ทาคุยะคิดะ นัมเตฮี แอลแบ ยานมัทธิอุส แอนเดอร์สัน โลเปส 45 นาทีแรกครับ เจ้าถิ่นครองบอลถึง 70% แต่การจบสกอร์ยังไม่คมพอครับ ทำให้ในครึ่งแรกเสมอกันไป 0-0 เริ่มแข่งขันกันในครึ่งหลังครับ นาทีที่ 79 ครับ แอนเดอร์สัน โลเปส ล็อกหลบสุพรรณทองสง แล้วบรรจงปั่นด้วยขวาเน้นๆครับ แต่เดชบุญครับ บอลไปติดปลายมือของปฏิวัติคำไหมที่พุ่งปัดสุดปลายมือ บอลไปชนเสากระดอนออกมาจุนอามาโนะซ้ำจ่อๆแต่บอลออกหลังไปเอง จบ 90 นาทีครับเสมอกัน 0-0 ทำให้สกอร์รวม 2-2 ต้องต่อเวลาพิเศษ 30 นาที เพื่อหาผู้ชนะไปเจอซานตงไทสันที่ไปรออยู่แล้ว นาทีที่ 105 นะครับแข้งเทพรอดพ้นจากจุดโทษ เมื่อสุพรรณทองสงดึง เอดูอาโดหงายเก่งในกรอบเขตโทษครับ แต่ผู้ตัดสินเช็ค VAR แล้วไม่ได้เป่าเป็นจุดโทษ แต่แล้วแข้งเทพก็ไปไม่รอดจากจุดโทษครับ เมื่อนาทีที่ 120 แอนดิสันโลเปสสังหารเข้าไปไม่พลาดเป็นประตูทำให้เจ้าถิ่น ชนะ 1-0 จากจังหวะที่นักเตะมารินอสครับเปิดไปติดแขนวิสรุตอิมุระในเขตโทษ ผู้ตัดสินเช็ค VAR แล้วไม่ลังเลเป่าเป็นจุดโทษทันที และลูกนี้นี่เองทำให้โยโกฮาม่าเอฟมารินอสไปพบกับซานตงไทสัน สมใจนึกบางลำพู